สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เบียร์นะครับ พี่เบียร์ก็จะมาแนะแนวการเป็นเด็กเตรียมวิศวะเต็มตัวและเป็นเด็กเตรียมยังไงไม่ให้เกิดปัญหาผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับรูปแบบการเรียนที่มันเปลี่ยนไป นะครับ ว่าทำไมที่นี่ถึงขึ้นชื่อลือชาว่าเรียนยากทำไมถึงเรียนยากขนาดนี้มันต่างยังไงกับม.ปลายเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ก็แนะแนวโดยพี่เบียร์นะครับ ซึ่งประวัติก็เดี๋ยวไปดูใน โบรชัวร์อะไรหรือในเว็บไซต์ก็ได้นะครับในเว็บไซต์ P&T ก็จะมีประวัติพวกติวเตอร์ทั้งหมดอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นประวัติโรงเรียนนะครับก่อตั้งปี 37 ตอนนี้ก็ปี 63 37 ปี 63 ก็เกือบ 26 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ แล้วก็เปิดสอนก่อตั้งโดยทีมคณาจารย์นะครับ จนปัจจุบันนี้ ก็จะมีทั้งคณาจารย์และรุ่นพี่ป.โทป.เอกที่ยังสอนอยู่นะครับวันนี้ก็จะเป็นทีมติวเตอร์ math ของเรามีพี่โบ๊ทพี่เพิร์ทพี่จ๋อมนะครับแล้วก็มีทีมติวเตอร์ฟิสิกส์ก็จะเป็นผมเนี่ยประวัติตรงนี้สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น เคมีนะครับก็จะมีพี่เลนพี่ไอซ์ นะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นพี่เอมม่าแล้วก็พี่ตายนะครับ อันนี้เป็นพี่นนท์นะครับพี่นนท์พี่บูมพี่เคนี้จะเป็นทีมพื้นฐานช่าง นะครับมาดูโรงเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์มี3สาขาหลักๆก็คือเครื่องกลไฟฟ้าแล้วก็โยธานะครับมี3อัน แล้ว3อันนี้ก็จะแบ่งเป็นเครื่องกล EP ไฟฟ้า EP โยธา EP นะครับเครื่องกลก็จะมีทั้งหมด7ห้องห้อง1ถึงห้อง7แล้วก็ อะไรเนาะไฟฟ้ามี4ห้องห้อง1ถึงห้อง4 E11 E ถึง E14 นะครับแล้วก็โยธามี3ห้อง C13 เอ้ย C11 ถึง C13 เครื่องกล EP ก็จะมี1ห้องเป็นห้อง M18 นั่นเองนะครับไฟฟ้า EP ก็จะมี2ห้องเป็น E15 กับ E16 โยธา EP ก็จะมีห้องเดียวก็คือ C14 นั่นเองนะครับ ความแตกต่างคุณพ่อคุณแม่คงรู้อยู่แล้วความแตกต่างก็จะแบ่งเป็นภาคปกติกับภาค English Program ภาคปกติก็จะจ่ายค่าเทอม 18,000 นะครับ English Program ก็จะจ่ายค่าเทอม 55,000 ส่วนภาคปกติข้อสอบเป็นภาษาไทยการเรียนการสอนเป็นภาษาไทยยกเว้นบางวิชาเป็นภาษาอังกฤษอย่างเช่น Math นะครับหรือคณิตศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษทั้งภาคปกติและ English Program นะครับแล้วก็ฟิสิกส์ก็จะมีภาษาอังกฤษแทรกเข้ามาสมมุติมี12ข้อก็จะมีฟิสิกส์ที่เป็นภาษาอังกฤษประมาณ 1-2 ข้อนะครับแต่ English Program เป็นภาษาอังกฤษหมดทุกวิชายกเว้นภาษาไทยนะครับ ต่อไป นี่คือเรื่องที่สำคัญเกณฑ์การติดโปรและ retire นะครับ เงื่อนไขแรกการโดน retire ก็คือเกรดจะเทอมแรกน้อยกว่า 1.5 เทอมแรกคิดเกรดมาปุ๊บน้อยกว่า 1.5 ไปเลย ปิ้วเลยนะครับข้อที่2เกรด เทอมแรกอันนี้เป็นเงื่อนไขการติดโปรเทอมแรกถ้าไม่น้อยกว่า 1.5 แต่มากกว่า 1.5 แต่น้อยกว่า 2.00 อย่างเช่น 1.75 1.8 1.95 1.97 เขาจะเรียกติดโปรนะครับติดโปร ติดโปรคืออะไรเงื่อนไขมันก็คือไปดูข้อ3นะครับถ้าเกรดเฉลี่ย2เทอมเกรดเฉลี่ย2เทอม ข้อ 3 อันนี้ น้อยกว่า 1.75 ก็คือเป็นโปรต่ำ2เทอมติดกันสมมุติเทอมแรก 1.6 เทอม2เฉลี่ยแล้วก็ยัง 1.6 อยู่น้อยกว่า 1.75 ก็โดน retire เหมือนกัน นะครับเขาเรียกติดโปร2เทอมโปรต่ำ2เทอม ต่อไปถ้าเป็นโปรสูงโปรสูงก็อย่างเช่นน้อยกว่า น้อยกว่า 2.00 แต่มากกว่า 1.75 อย่างเช่น 1.8 1.9 1.97 1.95 สมมุติติดกันเลย4เทอมก็คือ2ปี2ชั้นปีก็โดน retire เหมือนกันนะครับเงื่อนไขการโดน retire ก็จะประมาณนี้ต่างจากม.ปลายตรงที่ว่าต่ำกว่า 2.00 ก็ไม่โดน retire แต่ที่นี่จะโดน retire นะครับ ทำไมถึงยากมาดูตรงนี้คะแนนทั้งหมด 100% ก็จะแบ่งเป็นคะแนนเก็บ 25% คะแนนเก็บ 25% แล้วไล่มาสอบกลางภาค 35% นะครับแล้วก็ไปสอบปลายภาค 40% รวมกันเป็น 100% คะแนนเก็บบางวิชาก็จะมากน้อยขึ้นอยู่กับงานนะครับอย่างอันนี้ผมพูดถึงวิชาคำนวณก่อน คณิตฟิสิกส์เคมีคะแนนเก็บ 25% ที่เหลือสอบหมดนะครับต่างจากม.ปลายหรือม.ต้นตรงที่ว่าคะแนนเก็บจะค่อนข้างเยอะกว่านิดหนึ่ง ตัวข้อสอบ ยังต่างอีกเหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปดู การตัดเกรดอันนี้จะไม่มีเกรด1 0 1 2 3 4ไม่มีนะครับเกรด4จะเป็น A เกรด3จะเป็น B 3.5 จะเป็น B บวกนะครับก็จะไล่มาเรื่อยๆจนถึง F F ก็คือติด0นั่นเองนะครับการตัดเกรดจะไม่อิงเกณฑ์แบบเกิน 80 A เกิน 75 B บวกเกิน 70 B หรือเกรด3อะไรอย่างนี้ไม่ใช่จะเป็นการตัดเกรดแบบอิงกลุ่มคือเอาคะแนนของเด็กทุกคนมาพอตเป็นกราฟแล้วก็เอามาเข้าวิธีทางสถิติเพื่อตัดเกรดนะครับยกเว้น F หรือว่า0อย่างเดียวใช้อิงเกณฑ์ F อิงเกณฑ์คือโดยส่วนใหญ่เกือบจะทุกวิชาน้อยกว่า35อันนี้เกณฑ์ที่เขาตั้งเอาไว้ก่อนนะครับเห็นไหม อันนี้ตรงนี้ F อิงเกณฑ์35ใครได้คะแนนรวม 100% น้อยกว่า35ติด F เลย นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นส่วนเกณฑ์ก็จะยืดหยุ่นได้นิดหน่อยก็ขึ้นอยู่กับว่าคะแนนของเด็กปีนั้นๆนะครับ อ้าว เรียนยังไงให้รอด F อันนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก มันไม่ยากเลยเด็กเด็กจะกลัวเดี๋ยวพอมีการแนะแนวผู้ปกครองของโรงเรียนอีกทีหนึ่งผู้ปกครองก็จะเกิดความตื่นกลัวเกิดความกลัวว่าเฮ้ยลูกเราจะติด F ไหมลูกเราจะโดน retire ไหมลูกเราจะเรียนได้ไหม มันเป็นเรื่องปกติที่เกรดเข้ามา 3.5 แล้วเหลือ 2 กว่าๆผมเอง 3.5 ตอนเข้ามาม.3 เข้าไปเรียนเทอมแรกเหลือ 2.7 อันนั้นคือเกเรไม่ตั้งใจเรียนก็เรียนตามเพื่อนไปไม่ได้ตั้งใจอะไรเลยนั้น เทอมแรกพ่อแม่อาจจะช็อกเล็กน้อยแต่ก็ไม่ต้องตกใจนะมันเป็นเรื่องปกติ <laughs> เรียนยังไงให้รอด F คะแนนเก็บ 25 ไม่มีใครได้เต็ม น้อยมากที่จะได้เต็ม คือต้องเข้าเรียนต้อง quiz ต้องทำต้องเป๊ะจริงถึงได้เต็มสมมุติน้องได้ 20ขี้เหร่ก็คือ 20ขี้เหร่กว่านั้นก็คือ 10 กว่า20 คะแนนสอบกลางภาคเต็ม 35 ผมขอแค่ 10 10 เต็ม 35 ผมบอกเด็กๆทุกคนปีหนึ่งที่เข้ามา ถ้าได้เกิน 10 ทั้งห้องพี่เลี้ยงพิซซ่าเลย ทั้งห้อง ก็ยังไม่เคยมีปีไหนทำได้นะครับ เกิน 10 ทั้งห้อง ซึ่งค่าเฉลี่ยของทั้งระดับของแต่ละปีวิชาฟิสิกส์ก็ไม่เคยเกิน 10 อีกเหมือนกัน ค่าเฉลี่ยคือเอาคะแนนเฉลี่ยของเด็กทุกคนที่สอบฟิสิกส์ทั้งหมดมาเฉลี่ยกัน แล้วก็ดูว่าได้คะแนนเท่าไหร่ประมาณ 9 กว่าๆหมดเลย ไม่มีใครได้เกิน 10 เลย ใครสูงก็สูงไปเลย ใครน้อยก็น้อยไปเลย เลขตัวเดียวเยอะมาก เป็นเรื่องปกตินะครับ คุณแม่อย่าเพิ่งตกใจ ส่วนใหญ่จะช็อกกันพอเจอ เฮ้ย ฟิสิกส์ได้ 3 ได้ 4 ได้ 5 ได้ 9 อุ้ยเต็ม 35 เนี่ย เราต้องดูค่าเฉลี่ย เราอย่าไปดูคะแนนเต็มนะ เราต้องดูค่าเฉลี่ยของเด็กทั้งระดับว่าได้เท่าไหร่ สมมุติลูกเราได้ 9 เต็ม 35 ฟิสิกส์ช็อก แต่พอค่าเฉลี่ยของทั้งระดับก็ 9 เต็ม 35 เหมือนกัน อันนี้ไม่ต้องตกใจครับ ค่าเฉลี่ยหรือเขาเรียกค่า mean จะอยู่เกรดที่ประมาณ C ถึง C บวก แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าเกรดน้องจะได้เท่านั้น สมมุติกลางภาคน้องอยู่ที่ค่าเฉลี่ย mean 9 เต็ม 35 แต่น้องสามารถถีบไปถึง B ก็ได้นะครับสมมุติกลางภาคได้ 10 ปลายภาคขอแค่ 6 คะแนน เพราะคะแนนเก็บ 20 บวก 10 เป็น 30 30 บวกอีก 6 คะแนน 36 รอด F แหละ 6 คะแนนจาก final เต็ม 40 นะครับ ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ 10 เต็ม 35 สำหรับ midterm ถือเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องยากเลย เรียนยังไงให้ได้ A เรียนให้ผ่าน F ง่าย เรียนให้ได้ A ยาก ยากมาก คะแนนเก็บ 23 คะแนนสมมติเตียวข้าว 23 คะแนน สอบกลางภาคต้องได้ 25 เต็ม 35 25 เต็ม 35 ถ้าได้ขนาดนี้ เผลอๆเป็น top ระดับเลยนะครับ ปลายภาคเราได้ 35 เต็ม 40 อันนี้คะแนนเก็บคะแนนรวมแล้ว 80 กว่า 83 ซึ่งน่าจะได้ A แน่นอน <laughs> ซึ่งมันก็จะยากนิดนึงนะครับ ฟิสิกส์ C นี่ถือว่าใช้ได้ละ B นี่เก่งเก่งเลยนะตัวอย่างข้อสอบทำไมข้อสอบยาก เพราะข้อสอบไม่มี choice เป็นข้อสอบเขียนฟิสิกส์มี 12 ข้อ 16 ข้อ 14 ข้อแล้วแต่ปีนะครับ ข้อสอบเป็นโจทย์มาแบบนี้ 8 คะแนน เดี๋ยวต้องไปหาร 2 หรือ 4 คะแนน มันเป็นโจทย์ยาวๆ แล้วเว้นที่ไว้ให้เราเขียนโล่งๆ เพราะฉะนั้นถ้าน้องไม่มีความรู้หรือมีความรู้ครึ่งกลางๆ มันจะเขียนไม่ได้ เขียนไม่ได้ครึ่งกลางๆมั่วๆไปศูนย์ไม่ได้แบบมีคะแนนค่าน้ำหมึกไม่มีนะครับ ดู concept ถูกมาช่วงแรกๆแล้วผิดช่วงหลังอ่ะโอเคตอนนี้ตัดไป แต่ผิดตั้งแต่แรกเลยคือศูนย์เลย นี่คือเกณฑ์การให้คะแนนมันก็เลยทำให้คะแนนของน้องออกมาค่อนข้างน้อยพอสมควรเพราะฉะนั้นต้องมีความรู้ในระดับหนึ่งมี concept ในระดับหนึ่งมันถึงจะไปต่อได้นะครับ วิธีการคิดเกรดของน้องๆ นี่คือรายวิชาที่น้องๆจะต้องเรียนในเทอมหนึ่งเกือบทุกสาขาที่ผมดอกจันไว้คือทุกสาขาต้องเรียน คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี อังกฤษ ไทย เขียนแบบนี้ก็น่าจะเรียนเกือบทุกอันนะครับ shop 1 shop 2 shop ก็คือลงปฏิบัตินะครับ2ตัว ตัวละ 2 หน่วยกิตนะครับ แล้วก็ดอกจัน 2 ตัวเป็นคณิตศาสตร์ช่าง อันนี้ผมเอามาของเครื่องกลจะเรียนคณิตศาสตร์ช่าง แต่ถ้าเป็นของไฟฟ้าก็จะเรียนวิชา circuit Basic Electrical Circuit นะครับ แล้วก็ ของโยธาก็จะเรียนเป็นวิชา Construction หรือว่าวิชา Material นะครับ ก็แล้วแต่ เป็นวิชาพื้นฐานของเขาไปนะครับ โยธาจะไม่มีคำนวณ หรือมีก็ไม่เยอะมาก เพราะฉะนั้น ที่หนักๆก็คือจะเป็น วิชาพื้นฐานเนี่ยคณิตฟิสิกส์เคมีอันนี้ทุกสาขาเรียนอยู่แล้ว แต่วิชาช่างของแต่ละสาขาเนี่ยก็จะของเครื่องกลจะยากนิดนึงคณิตศาสตร์ช่าง แล้วก็ไฟฟ้านี่จะยากมาก circuit ส่วนของโยธาก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไม่ต้องเรียนพิเศษนะส่วนที่ต้องเรียนพิเศษกันจริงๆ ก็คือมีคณิตฟิสิกส์เคมี 3 ตัวนี้หลักๆ วิชาคำนวณที่ต้องเรียนแน่นอน ถ้าไม่เรียนได้ไหมได้ ถ้าน้องตั้งใจอ่าน น้องขยัน น้องกลับมาทบทวนได้ครับ ผมไม่ได้สนับสนุนให้ต้องเรียน ถ้าน้องทำได้ถือว่าดีมาก ดีมาก มีวินัยในตัวเอง แต่การเรียนพิเศษเป็นการลดเวลาในการอ่าน สมมุติเราจะต้องมานั่งอ่านใช้เวลา 4 ชั่วโมงในการ จับ concept เรื่องนี้ แต่การเรียนพิเศษอาจจะเหลือเวลาแค่ 2 ชั่วโมง มันคือการลดขั้นตอนลดเวลานั่นเองนะครับ แล้วก็ ของเราก็จะมีสอนคณิตฟิสิกส์เคมีอังกฤษนะครับ แล้วก็มีคณิตศาสตร์ช่าง คณิตศาสตร์ช่าง แล้วก็มี circuit เพิ่มขึ้นมานะครับวิธีการคิดเกรดนี่คือจำนวนหน่วยกิต หน่วยกิตก็จะแบ่งเป็นคณิตศาสตร์ 3 หน่วย ฟิสิกส์ 2 หน่วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูตามเมาส์เนาะ นี่คณิตศาสตร์ 3 หน่วย ฟิสิกส์ 2 หน่วย เคมี 2 หน่วย อังกฤษ 2 หน่วย 2 หน่วยหมดเลยนะครับ มีแค่คณิตศาสตร์ที่ 3 หน่วย แล้ววิธีการคิดเกรด สมมุติ คณิตศาสตร์ได้ C บวก C บวกตัวคูณก็คือเกรด 2.5 นั่นเองนะครับ หรือที่เราเรียกกันเกรด 2.5 ฟิสิกส์ได้ C ก็คือเกรด 2 เคมีได้ B ก็คือเกรด 3 เนี่ยตัวคูณผมใส่ไว้ให้ข้างหลังนะ A คือ 4 เกรด 4 B บวก 3.5 B 3 C บวก 2.5 C 2 D บวก 1.5 D 1 F ก็คือตัวคูณเป็น 0 เลยนะครับ หน่วยกิตรวมทั้งหมดคือ 19 หน่วยกิต ให้เราเอาหน่วยกิตคูณกับ เกรดที่ได้นะครับ ก็จะได้เป็นช่องถัดไปคือช่องตัว y นะครับ3คูณ 2.5 ได้ 7.5 2คูณ 2 ได้ 4 นะครับ2คูณ 3 ได้ 6 2คูณ 4 ได้ 8แล้วก็จับช่อง y ทั้งหมดรวมกัน อันนี้เป็นการคาดการณ์เฉยๆนะครับ ช่อง y ทั้งหมดรวมกันก็จะได้ 54.5 ช่องหน่วยกิตทั้งหมดรวมกันได้ 19 เกรดที่เราจะได้ ให้เอาช่องรวม y ทั้งหมด 54.5 หารด้วยจำนวนหน่วยกิตทั้งหมด 54.5 19 ได้ 2.86 นี่คือการคิดเกรดงั้นการคิดเกรดเฉลี่ย 2 เทอมไม่ใช่เอาเกรด 2 เทอมมาบวกกันแล้วหาร 2 ไม่ใช่นะครับ มันต้องคูณต้องมีตัวคูณด้วย อันนี้คือ การคาดการณ์ที่แบบ เข้าข้างตัวเองนิดนึง อังกฤษได้ A ไทยได้ A ด้วยนะครับ แต่ถ้าสมมุติ เป็นการคาดการณ์แบบเลวร้ายที่สุด เลวร้ายที่สุดคือแบบนี้เลยนะครับ คณิตศาสตร์ ได้ dog 1 ฟิสิกส์ dog เคมี dog นะครับ อังกฤษ dog บวก ไทย C เขียนแบบ B shop C shop C ซึ่ง shop ไม่ควรจะได้ต่ำกว่า B นะครับ ต่ำสุดส่วนใหญ่จะเป็น B B นี่ก็คือเลวร้ายแล้ว แต่ถ้าได้ C นี่คือเลวร้ายมาก คือเกเรมาก คณิตศาสตร์ช่าง F ตัวคูณเป็น 0 จับคูณกันปุ๊บได้ช่องตัว y ช่องตัว y ทั้งหมด 28 หารด้วยหน่วยกิตทั้งหมด 19 อันนี้ เท่ากับ ช่องนี้ หารด้วย อันนี้ก็จะเป็น 28 หารด้วย 19 นะครับ ก็จะเป็น 1.4 1.47 นะครับ แต่ถ้าสมมุติผมเปลี่ยน เริ่มขยันขึ้นมา shop เป็น B shop เป็น B เกรดจะกลายเป็น 3 เป็น 3 เกรดของเราจะขยับขึ้นมาเอาเกรดนี่ทิ้งไปเห็นนะครับ shop เป็น B ขยับขึ้นมาเป็น 1.68 ไม่โดน retire แล้ว สมมุติขยันขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง คณิตฟิสิกส์เคมี อังกฤษ dog เหมือนเดิมอะสู้ไม่มีการ drop การ drop คือการถอนวิชานั้นทิ้งไปแล้วไม่เอาเกรดมาคิด สมมุติคณิตศาสตร์ช่าง midterm ได้ 1 เต็ม 35 สู้ไปคือ F แน่นอน F แบบนี้แน่นอนครับ F ไปเลย พอ F ปุ๊บ ถ้าเราทำการ drop หรือการถอนวิชาเรียน คือการเอาหน่วยกิตตรงนั้นออกไปเลย ผมก็จะลบทิ้งไป นี่คือการ drop พอ drop ปุ๊บหน่วยกิตจาก 19 จะเหลือแค่ 17 17 หน่วย ตัวคูณยังไม่ต้องเอามาคิด ตรงนี้เป็น 32 หารด้วย 17 จะกลายเป็น 1.88 เมื่อกี้ 1.6 กว่า ขยับขึ้นมา 1.88 นี่คือการ drop วิชาคณิตศาสตร์ช่างที่คะแนนค่อนข้างเลวร้ายมาก สู้ต่อก็ F แน่นอน มันก็ทำให้เกรดดีขึ้นมา เดี๋ยวเขาก็จะมีแนะแนวเรื่องการ drop อีกนะครับ สมมุติ โอ้ฟิสิกส์ก็ไม่ไหว ฟิสิกส์ได้ 3 เต็ม 35 drop อีก drop ฟิสิกส์ จาก 1.88 ขึ้นมาเป็น 2.00 เป๊ะเลย รอดไม่ติดโปรนะ drop 2 ตัวเห็นไหมครับ นี่คือการ drop แต่ถ้าสมมุติไม่ drop 1.88 drop ปุ๊บเป็น 2.00 แต่ drop แล้วต้องมานั่งเรียนใหม่ช่วงภาคฤดูร้อน summer ซึ่ง summer จะลงได้เต็มที่แค่ 2 วิชา 1 ปีมี 1 summer 1 ปี 1 summer เพราะฉะนั้นภายใน 1 ปี 2 เทอม drop ได้แค่ 2 วิชานะครับ 2 วิชา ถ้าเรา drop เกินเราจะต้องไปลง summer ของปีอื่น ซึ่งก็จะวางแผนไม่ดีก็อาจจะไม่จบ 3 ปีก็ได้นะครับ กลับมา มาดูครับ ผลงานที่ผ่านมาของผมก็คือ ถ้าเด็กเข้าเรียนครบทุกครั้ง ผมจะมีเช็คชื่อเข้าคลาสทุกครั้ง ถ้าเด็กเข้าเรียนครบทุกครั้งไม่สาย เข้าเรียนครบไม่ขาด ไม่มีทาง F แน่นอนผมการันตีถ้า F ผมคืนเงินเลยนะครับ เพราะการเรียนให้รอด F ไม่ยาก แต่การเรียนให้ได้ A จะยากนิดหนึ่งนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิม กุญแจความสำเร็จก็ยังคงเป็นอันที่ 1 ต้องตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องเรียนให้ได้เกรดเท่าไหร่ อันที่ 2 ต้องเรียนรู้เพิ่มเติม เรียนรู้ปุ๊บไม่ใช้ก็ลืม ก็ต้องอันที่ 3 ต้องฝึกฝนนะครับ ฝึกเสร็จก็ต้องเชื่อในตัวเองว่ากูทำได้ เราทำได้ เราต้องทำได้นะครับ อันนี้ก็ฝาก ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามไว้ก็ได้ เผื่อผมมีคลิปอะไรแนะแนวอะไรใหม่ๆลงไปก็จะได้แจ้งเตือนจะได้รู้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับฟังอาจจะเป็นข้อมูลที่ มีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันช่วงเปิดเทอม สวัสดีครับ